วันนี้อันวันนี้จะรีวิวเลยนะ วานิลาครีมครีมอะไรนะ
เอาแล้วเหรอ
ไม่เรียกไม่เรียก
โลวานิลาครีมสด
อ่าโรวานิลาครีมสดนะครับ รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
รสชาติดีอร่อย
แล้วเวลารสฮะรสชาติดีอร่อย
รสชาติดีอร่อย
รสชาติดีอร่อยแค่นี้ รีวิวแค่นี้ แล้วมันต้องมันต้องเวฟไหม
ไม่ต้องเขาบอกว่าให้กินในขณะที่เย็นนะ
อ๋อขณะที่เย็นจะอร่อย
นี่ไงเขามีป้ายแปะ
เออมีมะขะอือหือ รสชาติหวานไหม
ขนาดสินค้าไม่หวานมากครีมนุ่มมากเลยตรงกลาง
อ
หอมนืม
ม
แป้งนุ่มนุ่ม
อืม อืม
แกะแกะแกะเดี๋ยวแกะให้ดู
แกะแกะเอาแกะดูแกะ แกะสิแกะ เออ
วิธีแกะต้องค่อยๆแกะ
ทำไมเราต้องค่อยๆแกะ
เพราะไม่เช่นนั้นมันจะหลุด
อ๋อ มันจะอดกินได้นะครับ โอ้ดูน่ากินนะ
น่ากินมากนี่
อืมดูน่ากินน่ากิน เออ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  มีมีที่ปิดด้วย
พอแกะออกมาปุ๊บใช่ เขาจะมีที่ปิดให้เป็นพลาสติกแบบนี้ใสๆปึ๊บแล้วก็ดึงออกมา
อืมไอ้ตรงนี้เสียดายว่ะเสียดายเสียดาย
แต่ได้เราต้องเอาไปเลีย
เอาเอาเอาไปให้ เอาไป
เราต้องเอาไปเลียแต่ว่าต้อง
ต้อง
หลังจากที่รีวิวเสร็จแล้วถึงจะเลีย อันนี้คือสภาพข้างในของขนม
อืม
เห็นไหมมันจะมีแป้งนุ่มๆ
อืมขอบขอบ
จุ๊บ
เออเออนุ่มนุ่ม
ๆ แล้วตรงกลางก็จะเป็นครีมสด
เออเออ
ซึ่งครีมสดตัวนี้มันจะถ้ากินตอนในขณะขณะที่เย็นน่ะ มันจะ
อร่อยมาก
มันจะอร่อย มันจะเป็นครีมครีมเป็นก้อนๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไว้ไม่ได้กินทันที
อืม มันก็ เย่
มันก็จะละลายเป็นน้ำ
จริงดิโอ้ต้องรีบกินเลยไม่งั้นก็ต้องซื้อมาแล้วเข้าตู้เย็น
จริง ถูกต้อง
อืม
เวลากินเราก็ต้องดึงตัวนี้ออกมา ปึ๊บ
กินไม่หมดไม่ได้ต้องกินให้หมดนะ
ถ้ากินไม่หมดต้องแช่ตู้เย็น นี่
อืมนิ่มจริงด้วยนิ่มดูดิ
มันนิ่มมาก หลุดเลย
อืม
นี่ เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ วิธีการกิน ถ้าสมมุติว่าเราจะกินปกติอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราอยากจะได้ครีมเยอะกว่านี้เราก็เอาไปจุ่ม
ไป
ตัก
อืมสุดยอดเออ
ปุ๊บ เห็นไหม
โอ้ต้องต้องไปซื้อแล้วแป๊บนึง
น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินมาก
อืมโอเค
เอากิน
อือหือ
อร่อยไหม
อืมอร่อย อืม
จะนุ่ม
ครีมนุ่มมาก ละลายในปาก
ถามว่าทำไมเราถึงไม่กินเอง
ขนมปังก็นุ่ม
เพราะเราอายเราไม่อยากออกกล้องนี่เห็นไหม
อืม
ครีมขาวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
นิ่ง
อืม ครีมตรงกลางอ่ะมันจะหอมนมมากเลยแหละ
ๆอืม อืมนุ่ม
แป้งก็นุ่มนุ่ม ไหน
เดี๋ยวนะ
นี่ครีมขาวๆ
กล้องมาอยู่ตรงนี้ เออเออ เออ
อืม
กินไม่แคสสื่อ โอเคจบรีวิวเพียง
โอเคจบแล้ว ทีนี้ถึงเวลากินแล้วนะ
โอเค โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อย่าลืมกด
ย
subscribe ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
อะไรนะ subscribe
Subscribe
อ๋อโอเคโอเค
Subscribe
โอเคครับโอเค
you know บ๊ายบาย